สวัสดีครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับทุกคนทุกท่านเลยในช่วงเช้าๆแบบนี้สายๆด้วยนะครับ มาตามข่าวสารกันหน่อยครับมีข่าวสารมาพูดถึงครับทางด้านของน้ำมูครับโจเซ่มูรินโญ่ยกให้แฮร์รี่เคนมีทุกอย่างแหละยกเว้นถ้วยรางวัล โจเซ่มูรินโญ่ครับกุนซือคนดังเชื่อว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของไบเยิร์นเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างยกเว้นเพียงถ้วยรางวัลที่สมัยเขาเกือบทำได้ตอนอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ แฮร์รี่เคนครับเคยอยู่กับทางด้านของมูรินโญ่นานกว่า 17 เดือนในถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม แต่ว่ายังก็ตามครับน้ำมูโดนตะเพิดออกจากตำแหน่งก่อนนะก่อนลงสนามในศึกคาราบาวครับรอบชิงดำปี 2021 เพียงไม่กี่วันเท่านั้นแม้ตอนนี้แฮร์รี่เคนหัวหอกทีมชาติอังกฤษย้ายไปอยู่กับเสือใต้ไบเยิร์นแต่ก็ยังไม่ได้สัมผัสกับโทรฟี่แชมป์แต่อย่างใด ล่าสุดกุนซือวัย 61 ปีอย่างมูรินโญ่พูดว่า สิ่งเดียวที่เขาขาดไปคือการคว้าถ้วยรางวัล เขาเคยเป็นลูกทีมของผมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์และผมกำลังจะคว้าถ้วยหนึ่งให้กับเขาแต่ผมโดนไล่ออกก่อนเกมชิงดำ6 วัน แฮร์รี่สุดยอดมากเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบที่ยิงประตูได้จากทั้งทั่วสนามเลยแต่ก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะเขาทำแอสซิสต์ถอยต่ำลงมาสร้าง play การเล่นไล่ press แล้วก็เล่นเกมรับด้วยเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทุกอย่างได้มาหมดแล้วยกเว้นถ้วยรางวัลกับทีมไม่เคยได้ ยังไม่มีโทรฟี่แชมป์สำหรับทางแฮร์รี่เคนครับแต่รางวัลส่วนตัวอะไรต่างๆเขากวาดมาหมดแล้ว โอ้โหเป็นอะไรที่น่าเห็นใจนะครับสำหรับทางแฮร์รี่เคน ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับฟอร์มของแฮร์รี่เคนครับ นักเตะคนนี้คู่ควรที่จะมีถ้วยรางวัลประดับประดาบารมีนะครับ ก็ต้องมาตามกันต่อเลยครับว่าจะคว้าถ้วยตอนไหนครับสำหรับทางแฮร์รี่เคนนะครับ ราชาที่ไร้บัลลังก์นี้หรือเปล่านะครับโอ้โหนั่นแหละครับต้องมาตามนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับฟอร์มของแฮร์รี่เคนเรามาตามข่าวสารกันต่อเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับโอ้โห ทางด้านของไบรตันครับเริ่มถกแกรมพอตเตอร์ครับลุ้นกลับมาคุมทีมอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนครับรายงานบอกว่าไบรตันทำการพูดคุยกับแกรมพอตเตอร์ถึงความเป็นไปได้ในการหวนรับตำแหน่งกุนซือของสโมสรอีกแล้ว พอตเตอร์ครับที่อำลาจากไบรตันไปรับงานคุมเชลซีในปี 2022 ครับมันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าเซอร์ไพรส์สำหรับการสานงานต่อจากโรเบโต เดแซบี้อีกรอบ โทนี่บรูมครับเจ้าของไบรตันหมายตาคีแรนแมคเคนนาไว้เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งแต่สุดท้ายเขาเลือกต่อสัญญากับทางอิปสวิชทาวน์ไปบรูมแล้วก็เดวิดเวียครับผู้อำนวยการกีฬาฝ่ายเทคนิค เป็นคนรับหน้าที่เฟ้นหากุนซือคนใหม่และรายงานก็บอกว่าสอบถามถึงความสนใจในตัวของแกรมพอตเตอร์ กุนซือวัย 49 ปีอย่างพอตเตอร์ห่างหายจากการรับงานกุนซือนับตั้งแต่โดนเชลซีปลดและเชื่อว่าเขายังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนยูวางไว้หากมีการไล่เอริกเทนฮากออก แหล่งข่าวของไบรตันบอกว่าบลูมครับจะใช้เวลาประเมินตัวเลือกทั้งหลายซึ่งเชื่อว่ารวมถึงสตีฟคูเปอร์อดีตกุนซือของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เฮนริกริสตรอมกุนซือของมาโม แฟนบอลของไบรตันบางส่วนยังคงไม่ชอบใจพอตเตอร์ครับจากคอมเมนต์ที่เขาเคยพูดถึงสโมสรหลังย้ายไปเชลซีซึ่งรวมถึงที่บอกว่า ถ้าหากผมต้องการชีวิตที่ง่ายๆสบายๆผมอาจจะเลือกอยู่ไบรตันต่อได้แบบสบายๆตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับมีนักเตะหรือสตาฟของไบรตันย้ายไปเชลซีหลายต่อหลายคนและล่าสุดคือแซมจีเวลนะครับหัวหน้าฝ่ายเสริมทัพของพวกเขาในเดือนกุมภาพันธ์โอ้โห นั่นแหละครับหมายตาไปที่แกรมพอตเตอร์อีกรอบหนึ่งครับสำหรับทางด้านของไบรตัน ที่มองว่าเอาจะเอามาเป็นกุนซือคนใหม่อะไรเงี้ยครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับอนาคตของแกรมพอตเตอร์หลังจากถูกเชลซีปลดพ้นตำแหน่งกุนซือเขาก็ไม่ได้รับงานกุนซืออีกเลยนะครับ ไม่ได้รับงานกุนซืออีกเลยก็ว่างงานมาจนถึงทุกวันนี้ครับตอนนี้ก็กลายเป็นตัวเลือกที่ไบรตันอยากจะดึงมาคุมทีมอีกครั้ง สำหรับทางนกนางนวลนะครับในการมองแกรมพอตเตอร์ว่า กลับมารอบที่2มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าในการที่จะทำทีมไบรตันนะครับ ไม่รู้ว่าสไตล์ของแกรมพอตเตอร์จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็ต้องมาตามกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้มาดูกันหน่อยครับมีข่าวโยงว่าลิเวอร์พูลใกล้ตกลงเอเดซอนกองกลางของอตาลันตานะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับบอกเลยครับบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลใกล้ตกลงคว้าตัวเอเดซอนกองกลางของอตาลันตาเอามาร่วมทีมในเร็วๆนี้ มิดฟิลด์วัย 24 ปีอย่างเอเดซอนครับสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับอตาลันตาโดยฤดูกาลล่าสุดครับลงสนามรวมทั้งหมด 53 เกมทุกรายการทำ 7 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปครอง ผลงานนี้เข้าตาหลายสโมสรทั่วยุโรปครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับรายงานจากสปอร์ตโซนบอกว่าลิเวอร์พูลใกล้ได้ข้อตกลงในการดึงตัวกองกลางบราซิลอย่างเอเดซอนไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ซีซั่นหน้า นอกจากนั้นทางด้านของเอเดซอนครับเปิดโอกาสร่วมงานกับลิเวอร์พูลเหมือนกันทำให้การหารือเป็นไปด้วยดี แม้ในตอนนี้รายงานบอกว่าเปเชให้ความสนใจเอเดซอนเหมือนกันนะแต่ทางด้านของเปเช ยังไม่มีการขยับตัวในส่วนนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลกำลังเร่งมืออย่างเต็มที่ ฝั่งของเอเดซอนครับย้ายจากซาแลนิตาน่านะครับไปเล่นให้กับอาตาลันตาเมื่อปี 2022 โดยปัจจุบันยังถือสัญญากับทางอาตาลันตาครับทีมดังแบกาโมนะครับจนถึงกลางปี 2027 โอ้โหเหมือนลิเวอร์พูลใกล้แล้วแหละใกล้จะตกลงคุยกับทางเอเดซอนนะครับ กองกลางตัวเก่งของอาตาลันตาซะแล้วครับ จะเอาแบบเต็มสูบเลยหรือเปล่าเนี่ย สำหรับนักเตะรายนี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงครับอยู่อาตาลันตากลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมหลายทีมให้การจับจ้องซะอย่างนั้นเลยสำหรับเอเดซอน ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจเอาการเหมือนกันอายุยังน้อยนะครับโอ้โหสามารถปั้นได้อีกแบบไกลๆเลยแหละสำหรับเอเดซอนกองกลางชาวบราซิลของอาตาลันตานะครับผมเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของอิคายกุดูกันกันหน่อยนะครับ เหมือนว่ากุดูกันครับอาจจะอยู่บาซ่าต่อหลังฟลิกเข้ามาคุมทีมนะครับ นั่นแหละครับมองตารู้ใจ มีรายงานข่าวล่าสุดจากมุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อของสเปนบอกว่าอิคายกุดูกันมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนามุ่งมั่นที่จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังการมาของฮันซี่ฟลิกนะครับ กองกลางวัย 33 ปีอย่างกุดูกันครับถูกจับตาเรื่องอนาคตหลังจากล้มเหลวกับบาร์ซ่าในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการจบแบบมือเปล่าเลยโดยทางของออสเบกประธานสโมสรกาลาตาซารายไม่ปิดบังความปรารถนาที่อยากจะได้กุดูกันมาร่วมทีมโดยบอกกับสื่อว่าเป็นความฝันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ตามครับจากรายงานล่าสุดจากมุนโดนะครับก็บอกว่ากุโดกันไม่คิดย้ายออกจากบาร์ซ่าเลยในช่วงซัมเมอร์นี้หลังการเข้ามาคุมทีมคนใหม่อย่างฮันซี่ฟลิกนะครับ กุโดกันถือเป็นแข้งสำคัญของชาบี้ เอร์นันเดสและยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฟลิกจากการที่เคยทำงานด้วยกันในทีมชาติเยอรมนีซึ่งเจ้าตัวได้รับหน้าที่กัปตันทีมชาติอีกด้วยสำหรับอิคายกุโดกัน กุโดกันครับยังเหลือสัญญากับบาร์ซ่าอีก1ปีโดยนับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วเจ้าตัวลงสนามไปถึง51เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาทำไป5ประตูกับ14แอสซิสต์นะครับ ถือว่ายังมีความสัมพันธ์กับบาร์เซโลนาที่แน่นแฟ้นสำหรับกุโดกันนะครับโอ้โหเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่า คือในระดับนี้แล้วครับเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะฟอร์ม world class อยู่แล้วครับความเป็นมืออาชีพของกุโดกันสูงด้วยนะครับในวัย 33 ปี รู้หน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนต่อ กุโดกันนี่คือมากประสบการณ์ครับ คว้าทุกอย่างกับแมนซิตี้ได้หมดแล้วนะครับก็เลยมาหาความท้าทายครั้งใหม่ที่บาร์เซโลนา มันก็เลยเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับฟอร์มร้อนแรงอยู่แล้วในวัย 33 ปีสำหรับอิคายกุโดกัน มาเลยครับในเดือนมิถุนายนนี้ครับโอ้โห U Score 365 จัดให้เลยนะครับ โอ้โห Euro Festival แจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์นะครับทายแชมป์ยูโรในทัวร์นาเมนต์นี้ชิงเงินรางวัลกว่า 500,000 บาท แจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น ถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายฝากไปตามกันเยอะๆสามารถบอกแอดมินด้วยนะครับว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลไปสมัครเป็นสมาชิกกัน แจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่าสุดจัดปลัดบอกครับถ้าปลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดกิจกรรมคับคั่งแน่นแฟ้นครับกิจกรรมแยกย่อยไปอีกนะครับใน ช่องทางของเขานะครับลองไปดูกันได้เลยครับที่แอปสีเขียวจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อนะครับ ข่าวสารของเอริกเทนฮากครับมีรายงานบอกว่าแมนยูต้องจ่ายเต็ม9ล้านปอนด์หากอยากปลดเอริกเทนฮากออกจากกุนซือ เป็นรายงานข่าวจาก The Mirror ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยต้องจ่ายเงินชดเชย9ล้านปอนด์หากตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่ง ทางด้านของแมนยูครับยังคงต้องใช้เวลาประเมินผลงานของเทนฮากโดยก่อนหน้านี้สื่ออังกฤษก็บอกว่าแมนยูอาจใช้เวลาพิจารณาไม่นานสำหรับการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮาก บอร์ดบริหารของแมนยูครับใช้เวลามาร่วม2สัปดาห์แต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ชัดเจนส่งผลให้รายงานล่าสุดบอกว่าปัญหาหลักคือหนีไม่พ้นเรื่องค่าชดเชยจำนวน9ล้านปอนด์นะครับ ราคา9ล้านปอนด์นี้มาจากระยะเวลาสัญญาที่คงเหลืออีก1ปีซึ่งทางเทนฮากรับค่าแรงกับแมนยูในจำนวน9ล้านปอนด์นะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าเทนฮากเตรียมถูกลดค่าแรง 25% หากไม่สามารถพาทีมไปเล่นในรายการยุโรปได้แต่หลังจากสร้างผลงานปราบแมนซิตี้ 2-1 ในศึก FA ครับและคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกส่งผลให้เอริกเทนฮากยังคงรับค่าแรงเต็มจำนวน9ล้านปอนด์ในสัญญาที่เหลืออีก1ปีนะครับณตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจที่ชัดเจนจากเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานฝ่ายปฏิบัติการซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่าการคว้าแชมป์ FA ครับทำให้การปลดเอริกเทนฮากยากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของค่าชดเชยและกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ นั่นแหละครับในการปลดก็ต้องใช้เงินนะครับสำหรับทางเอริกเทนฮาก แต่ก็ไม่รู้สถานการณ์ครับว่าสุดท้ายแล้วจะอยู่หรือจะไปนั่นแหละครับ9ล้านปอนด์ไม่ใช่น้อยๆครับแมนยูก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรแมนยูก็ต้องเอาเงินไปเสริมทัพอีกนะครับเงินก็ต้องหมุนนะครับอีก9ล้านปอนด์ก็ไปเสียกับเอริกเทนฮากแบบฟรีๆ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องมาตามสถานการณ์จริงๆว่าอนาคตของเอริกเทนฮากจะเป็นยังไงต่อไป จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ ขอให้เป็นวันที่สดใสของทุกคนนะครับสวัสดีวันศุกร์ด้วยนะครับทำงานก็ขอให้ตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียนก็ตั้งใจนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเหนื่อยกับงานพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับไปสู้กันใหม่นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันแบบจวดๆยาวๆนะจ๊ะชาวสเก็ตฟุตบอล